สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำให้มะละกอลูกดกนะครับ นี่คือมะละกอตัวเมียนะครับ ก็ไม่เป็นที่นิยมมาก แต่ก็ปลูกไว้รับประทานเองก็โอเคนะครับ ตัวนี้มะละกอตัวเมียเขาจะมีลูกป้อมๆ แล้วก็เกิดไม่เยอะนะครับ จะเกิดประมาณกิ่งใบละหนึ่งลูกหนึ่งลูกนะครับ ซึ่งผลผลิตก็ไม่ค่อยดี เราก็เลยจะทำให้มะละกอให้ผลดกแม้จะเป็นตัวเมีย ก็ให้ดกไว้ก่อนเพื่อรับประทานนะครับ มาดูวิธีทำกันครับผม ครับวิธีทำนะครับ ตัดยอดมะละกอนะครับ แล้วก็ไปตัดตรงยอดอ่อนครับผม นี่คือยอดอ่อนตรงนี้นะครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เอาไปรับประทานได้นะครับ กับน้ำพริกนะครับ นี่คือการตัดยอดอ่อนออกนะครับ มาดูที่เราได้ตัดไว้แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ตัดยอดมะละกอทิ้งไปนะครับ ก็จะมีดอกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะมะละกอมันจะเกิดผลก้านหนึ่งจะเกิดแค่ลูกเดียวนะครับ ก็เริ่มแตกดอกออกมานะครับ เยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่ปลายๆที่เราได้ตัดยอดทิ้งดอกขึ้นมาเป็นสิบๆเลยนะครับหนึ่งก้านใบนี่จะออกประมาณ5ลูก6ลูกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดอกเขาออกมา นี่คือเป็นมะละกอตัวเมียนะครับ เราก็ปลูกไว้รับประทานเองก็ไม่ได้ซีเรียส ก็เริ่มออกดอกออกมาเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะออกกิ่งออกมาเป็น2กิ่งเลยนะครับ ดูนะครับ อีกต้น อันนี้ก็ตัดประมาณเกือบ2อาทิตย์นะครับ ตัดยอดออกนะครับ ก็แตกออกมาเป็น10เลยนะครับ ดอกเขานะครับ ก็จะทำให้ผลดกนะครับ จากที่มะละกอได้ออกดอกมาแค่หนึ่งดอกนะครับ หลังจากที่เราได้ตัดยอดทิ้ง ดอกเขาก็เริ่มโผล่ขึ้นมาอีก 3 ดอก 4 ดอกเลยนะครับ เป็นมะละกอตัวเมียเราทำให้ลูกดกได้โดยการตัดยอดนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่ามะละกอเขาจะตายนะครับ เพราะว่ามะละกอเขาจะแตกกิ่งออกมาเป็น 2-3 กิ่งเลยนะครับ จะทำให้มะละกอต้นเตี้ย แล้วก็มีกิ่งพันธุ์ที่หลายกิ่งนะครับ ลองทำดูครับเพื่อนๆ ทำให้มะละกอดก แค่ทำสูตรนี้สูตรเดียว ดกทั้งต้นครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน จากคนมีข่า Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ